เสียงกลิ่งจบแต่เรื่องเมาเพิ่งเริ่ม อาจารย์เลิกเรียนหรือยังคะ รายการที่จะเผยมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นในห้องเรียน หาความจริงจากอาจารย์ แบบไม่ต้องไปนั่งหลังโต๊ะ อยากให้ทั้งคู่แนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
เราก็ต้องให้สิงห์แนะนำก่อนดีไหมอ่ะสิงห์แนะนำครับมา
อ๋อครับผม ครับสวัสดีครับผมสิงห์สิงหชัยพนิรัตน์นะครับจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดครับผมปีสองครับ
อืมเยี่ยมครับสวัสดีครับธนวรรธน์ พลวิชัยนะครับ เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนอะและบางทีเราก็นิยามตัวเองเพื่อให้คุ้นเคยและก็เรียกง่ายสำหรับนักศึกษาคือเรียกว่า Daddy แล้วก็ใช้ตัว G เนี่ยที่เป็นชื่อเล่นคือชื่อกอล์ฟนะครับมันก็เลยเรียกว่า Daddy G เนอะจะเรียกอะไรก็ได้เรียกพี่ก็ได้เนอะแต่ห้ามเรียกลุงอ่ะเรียกลุงแก่ไป
โอ้ยยังหนุ่มเลยค่ะ
นะโอ้ดีมากดีมากจ้า
ค่ะทำการบ้านมาแล้วก็รู้สึกว่าทั้งคู่อะค่ะ มี history หรือว่าประวัติส่วนตัวอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนอยากเริ่มจากการศึกษาค่ะว่าเรียนอะไรมาตั้งแต่มต้นเลยค่ะ เรียนอะไรสายไหนโรงเรียนอะไร
อืม เอาอนุบาลเลยไหม
อุ้ยมันอาจจะยาวไปค่ะ
เอาละเอาเริ่มต้นอย่างนี้ก็คือเอาเอามัธยมเนอะ
ได้ค่ะ
นะครับมัธยมก็เรียนบดินทร์เดชานะครับสิงห์สิงหเสนีตอนนั้นเนี่ยบดินทร์ยังเข้าไปยากมากมันอะไรที่ไม่เหมือนกับบดินทร์ตอนนี้นะครับใครเข้าไปบดินทร์เดชาตอนนี้เข้าง่ายออกง่ายมีสถานที่มากมายแต่ว่าตอนนั้นบดินทร์เดชายุคแรกๆเนี่ยเป็นยุคของยากคาเต็มไปหมดเลยการเรียนก็เหมือนการเรียนบนบนแบบเพิงที่มุงด้วยมุงจากนะครับโรงเรียนก็จะมีความเจริญนั่นแหละแต่ว่าการเข้าโรงเรียนบางทีต้องข้ามคลองอันนี้อยู่บดินทร์เดชานะครับใกล้รามคำแหงหลังจากนั้นนี่ก็สอบเทียบพอสอบเทียบก็ไปเรียนรามคำแหง นะครับแล้วก็อยากจะเป็นวิศวกร แต่เรียนรามคำแหงเสร็จก็เอนทรานซ์ไม่ได้เพราะเรื่องวิศวะไม่ติดนะครับก็เลย ย้ายตัวเองจากการเรียนวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ไปเรียนเศรษฐศาสตร์ แล้วก็เรียนสามปีจบก็เลยไม่รู้จะไปสอบต่อโทที่ไหนก็เลยไปสอบนิด้านะครับตอนผมจบก็อายุประมาณยี่สิบเนาะนะฮะขณะที่เพื่อนขึ้นปีสามเนี่ยผมจะจบปริญญาละแล้วก็พอเรียนเศรษฐศาสตร์ด้วยความด้วยความบังเอิญเพราะว่าเศรษฐศาสตร์เป็นคณะที่โอนหน่วยกิตและได้มากที่สุดนะครับก็เลยไปเรียนย้ายจากฟิสิกส์ไปเรียนเศรษฐศาสตร์เสร็จแล้วก็จบปริญญาโทจบปริญญาโทเสร็จก็มาต่อสถิติ แล้วก็มาสอนที่นี่แหละที่มหาลัยแห่งชาติไทยสิงห์ล่ะ
ครับผมก็เรียนอสสัมอสสัมชัญบางรักนะครับผมเรียนสายวิทย์มาตั้งแต่มต้นเลยครับผมครับ
ไม่เคยนั่งเรียนในสายศิลป์หรอ
ไม่เคยเลยครับเพิ่งมาสายศิลป์ตอนขึ้นมหาวิทยาลัยครับผม
อ่า
แต่คุณสิงห์เคยเรียนเศรษฐศาสตร์นะคะอยากให้คุณสิงห์ลองเล่าให้แอดดี้ฟังหน่อยค่ะว่าเศรษฐศาสตร์ยุคนั้นกับเศรษฐศาสตร์ยุคนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ มียุคนั้นยุคนี้ด้วยเหรอ
เอ้าเพราะว่าความ
อาจจะไม่ไกลกันนะอาจจะไม่ไกลกันนะ
ความที่เราหนูว่าไกลกันค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูเป็นเด็กเจนเจนซีกันหมดเลย
ผมกับสิงห์นี่หน้าตาดูไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเอาไกลเลยเหรออ่าสิงห์สิงห์เป็นไงครับตอนที่
อาจจะ
โอเคครับ
เรียนเศรษฐศาสตร์เป็นไงบ้างอะตอนที่เรียนเรียนชั้นไหนเรียนชั้นไหน
ก็ตอนเรียน ผมเรียนแค่ปีแรกแล้วผมย้ายมหาลัยเลย
อ๋อเหรอเอาเรียนเศรษฐศาสตร์ปีหนึ่ง
ครับผม ครับที่มหาลัยเกษตรครับผม
อ๋อ โอเคอ่ะเล่าครับ
ครับก็พอดีมีปัญหาเรื่องการเดินทางนิดหน่อยก็เลยย้ายมาในมอเอกชนที่รู้สึกเดินทางสะดวกกว่าครับผมแต่ว่าตอนที่เรียนเศรษฐศาสตร์ก็รู้สึกว่าเออโอเคมันก็เป็นศาสตร์มันเป็น
อืม
theory ที่มันแบบค่อนข้างกว้างแล้วก็มีความแบบน่าสนใจมากมันเป็น social science อย่างหนึ่งที่เราเรียนได้เรื่อยๆครับผม
อืมแต่ย้ายทำไมอ่ะ
ครับผม ก็อยากคืออยากเรียนสาสองสาขาคือเศรษฐศาสตร์กับบริหารเรารู้สึกว่าเรามันเป็นสิ่งที่มันควบกันได้
อืม อ๋อโอเคครับแต่แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเลือกที่เศรษฐศาสตร์มหาลัยการค้าไทยก็อยากจะมาทำธุรกิจก็เลยเป็นบริหารธุรกิจโอเคครับสาขาล่ะสาขา
ครับก็ ครับ บริหารธุรกิจครับ สาขาอะไรครับผมเรียนสาขาการตลาดครับผม
เพราะต้องการขายของต้องการที่จะหารายได้ได้มากทำไมถึงเลือกสาขาการตลาดครับ
ครับก็เลือกสาขาการตลาดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเรียนเศรษฐศาสตร์มันเรื่องกับเงินทองนะครับเราเรียน marketing มันก็น่าจะเรื่องของการขายของการเซลล์ซะมากกว่าซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นทักษะที่เหมาะกับเราด้วยครับ
อืม ครับขอโทษนะแย่งงานพิธีกรครับน้องประกาศต่อ
ครับ
เราผักอยากอยากรู้เขาอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเลยว่า นายได้ทำยังไงให้มาถึงเป็นท่านอธิการจนตอนนี้ค่ะ เคยมีความฝันเด็กๆไหมคะคือฝันเลยไหมคะว่าอยากจะเป็นอธิการบดี
ฝันจริงๆเนี่ยอยากเซ็นแบงค์ คืออยากจะความใฝ่ฝันตอนเด็กๆเนี่ย เริ่มต้นก็คืออยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ เพราะว่าเด็กๆเวลานั่งรถเมล์เนี่ยเอากระเป๋ารถเมล์มีตังค์อ่ะ ใช่ไหมเด็กๆเราก็ไม่ได้ใช้แบงค์เราก็เห็นกระเป๋ารถเมล์โอ้โหเคาะกระเป๋าเต็มไปหมดเลยว่าอยากมีตังค์พอนั่งรถเมล์ไปก็เจอนายร้อยนะครับโอ้โหเขาเท่อะก็อยากเป็นนายร้อย พอเสร็จแล้วก็ ตอนเรียนอยู่เนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นคือจบเศรษฐศาสตร์เป็นการจบแบบแบบบังเอิญนะครับเป็นการจบแบบบังเอิญจริงคือคือเพราะตั้งใจจะเป็นวิศวกรและอยากจะเรียนสาขาฟิสิกส์เพื่อจะเอนทรานซ์เพราะสอบเทียบสอบเทียบก็เลยย้ายฝั่งไปอยู่รามคำแหงปั๊บก็อยากจะเอนทรานซ์วิศวะพอเลือกวิศวะแล้วมันไม่ติดเนี่ยก็เลยโอนมาเป็นเศรษฐศาสตร์แต่พอเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยอยากทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเท่ๆเลยคืออยากเซ็นแบงค์เพราะเซ็นแบงค์เนี่ยจะมีสองตำแหน่งที่เซ็นได้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับผู้ว่าการธนาคารประเทศไทย แต่ว่าก็ไม่ได้ไปเส้นทางนั้นเพราะว่าพอมาสอนหนังสือก็มีความรู้สึกว่ามันมีความสุขเนาะพอมีความสุขเราก็ทำงานไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเขาเลือกให้เราเป็นอธิการบดีก็ต้องทำหน้าที่นั้นนะครับแต่ไม่ได้ใฝ่ฝันเป็นอธิการบดีตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยคิด
ทำไมถึงมีโอกาสสอนหนังสือล่ะคะ
ไม่ถามสิงห์หรอ
อืม
ท่านที่ที่
จ้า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 อาว่าไงครับ
ทำไมถึงมีโอกาสสอนหนังสือเหรอคะ
คืออย่างนี้คือตอนตอนที่เรียนเนี่ยผมเองเป็นคนที่เรียนหนังสือ เรียนดีนะแต่ว่าตอนมัธยมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียนหนังสือจะเล่นดนตรีแล้วก็จะไม่ค่อยเรียนหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสอบเทียบแล้วจบด้วย ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จบแบบคาบเส้นตอนเรียนตอนเรียนมัธยมผมมัธยมปลายจะได้ได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก คือไม่ไม่ถึงสองผมเป็นคนที่ไม่เรียนหนังสือไม่ชอบไม่ชอบเรียนหนังสือแต่เป็นคนที่ที่เรียนดีพอเวลาที่เราจบจบสามปีเราจบเกียรตินิยมปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าในขณะที่เราเรียนเราเป็นติวเตอร์เราก็เลยชอบการสอนครับ พอชอบการสอนเนี่ยการสุดเส้นทางของการสอนคือจะต้องเป็นด็อกเตอร์ มันก็เลยทำให้เราเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกเพราะฉะนั้นการค้นหาตัวเองเนี่ยมันสองเส้นทางคือหนึ่งอยากเป็นนักดนตรีสองก็คือก็อยากสอน แต่พอมาเป็นอธิการก็เลยเป็นอธิการที่ต้องสอนหนังสือแล้วก็ชอบร้องเพลงวะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
แล้วแล้วคุณสิงห์ล่ะคะ มีความฝันไหมคะวัยเด็ก
ครับก็ส่วนตัวก็เราเรียนสายวิทย์มาก็จะถูกค่านิยมหล่อหลอมว่าเอ้ยคุณจะต้องเป็นวิศวะหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่ามันอาจคำว่าเป็นวิศวะเนี่ยบางทีอาจจะต้องไปไซต์ก่อสร้างหรือว่าต้องไปทำงานที่มันเป็นแบบสภาพแวดล้อมเรารู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะกับเราเรารู้สึกว่าเราอาจจะเหมาะกับสไตล์แบบการทำงานออฟฟิศมากกว่าอยู่ในเมืองอยู่ในความเป็น capitalism อะไรบางอย่างซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วมันเรียนรู้ได้เรื่อยๆครับผม
อืม ครับ มีหน้าเขาให้สิงห์แต่งตัวแบบว่าเป็นใส่หมวกแบบวิศวกรนะแต่เขาให้ผมแต่งแบบนี้เป็นเชฟถูกไหม
ครับ
เชฟนี่คือเราปรุงหลักสูตรไงเห็นไหมโอ้ทีม
ครับ
creator เขาครีเอทีฟเขาเก่งนะครับเขาคิดแบบปรับปรุงหลักสูตรใช่ไหมแต่ว่าสิ่งสำคัญมากๆตอนนี้สิงห์เองก็อาจจะเป็นวิศวกรทางการตลาดเนาะ
ครับครับ
ต้องวางโครงสร้างทางการทำการตลาดเพื่อดึงคนมามามาซื้อของเราเนาะ
ครับครับ
นะแต่ว่าความใฝ่ฝันของสิงห์เองต้องการวิศวกรตอนแรกๆป่ะหรือไม่ต้องการเลย
อ่ารู้สึกว่าไม่เหมาะกับตัวเอง
อ๋อรู้สึกไม่เหมาะรู้สึกตัวเองเมื่อไหร่ครับ
ก็ช่วงมัธยมครับเริ่มเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็เริ่ม เราก็เริ่มตั้งคำถามตัวเองว่าเราเหมาะกับการเรียนวิศวะหรือเปล่าตามค่านิยมที่คนเขาบอกว่าเอ้ยเราควรจะเป็นวิศวะไหมจนกระทั่งเราเริ่มขึ้นมหาลัยก็เริ่มเริ่มมันต้องเลือกแล้วแล้วก็เลือกโอเคเลือกแนวที่ชอบก็คือประมาณว่าเศรษฐศาสตร์บริหารครับผม
ครับ ครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าที่สิงห์คิดดีนะครับแล้วก็ฝากน้องๆนะถ้าได้ดูพอดแคสต์นี้อยู่เนี่ยคือบางทีเราหาตัวเองแล้วเราเจอเนี่ยบางทีมันไม่ต้องฝืนไปเรียนตามแฟชั่นนะหรือตามกระแสนิยมเพราะว่าจุดสุดท้ายในเวลาเราเราอยู่ในจุดที่เรามีความสุขที่สุดเนี่ยการทำงานทั้งชีวิตเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มถูกไหมแล้วตอนนี้สิงห์รอยยิ้มเต็มไปหมดไหม
ดีนะครับก็โอเคครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะอยากถามคุณสิงห์ค่ะว่าตอนนี้เราเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็ยังอยู่แบบในแบบรั้วมหาลัยยังไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตจริง เรายังสนุกกับการตามหาฝันหรือค้นหาตัวเองค่ะคุณสิงห์สนุกไหม
อืม ก็โอเคครับ
ได้ใช้มันอย่างแบบได้ได้คิดว่าตัวเองได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเต็มที่แล้ว
ผมว่าการการเป็นวัยรุ่นคือหนึ่งในการเป็นวัยรุ่นที่ดีคือการค้นหาตัวเองให้พบว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตครับผมครับผม
แต่คุณสิงห์พบการต้องการของตัวเองตั้งแต่มมปลายแล้วเนาะ
มันก็คือการเรียนมันคือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม
ตอน
ครับ
Daddy มี inspire อะไรในการหาฝันของตัวเองคะหรือแรงผลักดันอะไรที่ทำให้เราแบบมี passion ตลอดมี passion ตลอดตอนนั้นน่ะที่ผ่านมาค่ะ Dad อะสนุกกับการตามหาฝันของตัวเองไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าเราเห็นสิ่งที่สนุกก็คือคนรอบข้างเนาะไม่งั้นผมไม่ใฝ่ฝันเป็นกระเป๋ารถเมล์หรอก เพราะว่าท้ายสุดเราเห็นกระเป๋ารถเมล์ประจำแล้วมีเงินอยู่ในนั้นมันก็มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราคงอยากที่จะมีเงินพอสมควรถูกไหมครับขณะเดียวกันเองพอเราเห็นนายร้อยมันเท่เพราะนี่เนี่ยมันก็เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่คุณยืนสง่ามากเลยแล้วคุณดูบุคลิกดูคุณดูดีมาก แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้ามาใช้ชีวิตจริงๆในการทำงานเนี่ยพอเราอยากจะเป็นวิศวกรเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนรอบข้างบอกอยากเป็นวิศวกรหมดเลยเวลาคนที่เรียนปั๊บบอกไม่เอ็นหมอก็ต้องเอ็นวิศวะเราก็มีกรอบเหมือนที่สิงห์คิดคือว่า สมัยนิยมตอนนั้นก็คือคุณถ้าคุณเจ๋งเนี่ยคุณต้องเป็นหมอหรือเป็นวิศวะเราก็คิดอยู่แค่นั้นแหละแต่พอมาเรียนเศรษฐศาสตร์ปั๊บด้วยความบังเอิญมันเป็นวิชาที่สิงห์บอกว่าตอนปีหนึ่งคือเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่มีความสลับซับซ้อนในกระบวนความคิดแต่มันจะคิดเป็นระบบแล้วมันจะคิดแล้วเนี่ยมันเป็นกรอบของการที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันคือตัวเราเนอะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆที่บอกว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยผมว่ามาจากรอบข้างแต่แรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดคือ คือพ่อแม่ครับ เพราะว่าเราต้องการเป็นคนที่หนึ่งเราถูกหล่อหลอมว่าเราให้ใจกับคนอื่นเราทำดีโดยตลอดเราต้องเป็นคนมีความซื่อสัตย์เราต้องอยู่ในกรอบระเบียบแต่เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์เพราะกรอบกรอบนี้แหละมันมีกรอบที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่เราโตมาจากครอบครัวที่พ่อแม่ดูแลเรามีพี่น้องที่อยู่กันอบอุ่นผมมีแรงบันดาลใจแค่ว่าทำไงให้เราจะเห็นรอยยิ้มกับคนทุกคนทำให้สิ่งสังคมที่เราไปอยู่เนี่ยมันมีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นถามว่าแรงบันดาลใจของผมคืออะไรจุดสุดท้ายที่ผมหาคือคือความสุขในชีวิตที่เราทำงานบังเอิญการทำงานในฐานะของอาจารย์ ในมหาลัยมันเป็นความสุขในการทำงานเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจของผมคือการที่เราค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆและประสบการณ์นั้นเต็มไปด้วยความสุขของเราประมาณนั้นแหละ
ถามรู้สึกว่าพอฟังมา มีอันหนึ่งที่รู้สึกเป็นคีย์ในใจตัวเองคือ แดนแค่มีความสุขกับฝันปัจจุบันไปเรื่อยๆแล้วฝันใหม่ก็ค่อยๆมาเติมต่อใช่ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าในระหว่างการทำงานเราก็มีความฝันเนอะอย่างเช่นผมฝันว่าผมต้องการมีลูกสามคน และลูกคนแรกภรรยาจะต้องท้องตอนอายุไม่เกินยี่สิบเจ็ดปี และลูกคนที่สามเมื่อจบการศึกษาผมจะต้องไม่เกษียณ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผมได้วางไว้ในฝันแต่ว่าบังเอิญอาจจะโชคดีด้วยว่าเราทำงานไปด้วยความสุขฝันมันเป็นจริงทั้งหมดเลยเพียงแต่ฝันอันหนึ่งที่ยังไม่เป็นจริงก็คือฝันที่ต้องการเห็นนักศึกษามหาลัยหอการค้าไทยในปีหนึ่งมีจำนวน แปดพัน คนอันนี้ยังไม่เสร็จจ้ะแต่ว่าฝันฝันฝันที่มีความสุขคือว่าได้ทำให้นักศึกษาลูกๆทุกคนเนี่ย ได้ follow your dream ได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับเวลาที่ทำงานในมหาลัยเนี่ยต้องเข้าใจกันว่าบางทีสิ่งเล็กๆที่นักศึกษาเขาพูดหรือเขาบ่นเนี่ยเราต้องจับมาเป็นประเด็นอย่างเช่นว่าการติดกระจกให้นักศึกษาได้เต้นเนี่ยมันคือสิ่งเล็กๆที่เราไปเห็นว่าเขายืนออกกันหน้าหน้าหน้ากระจกที่เขาเข้าคิวเป็นเป็นแบบ สาม สี่ สาม สี่ ชุดเนี่ยทำไมเราไม่เติมกระจกให้เขาพอเราเติมกระจกให้เขาเรารู้สึกเขามีความสุขแล้วเขาเขาได้ใช้กระจกเนี่ยมันก็เป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเมื่อเห็นเขามีความสุขประมาณนั้นแหละ
อาชีพอะไรที่ถ้าสมมติว่าได้เกิดมาเป็นแบบพวกผัก แล้วจะทำอะไรคะ
คือผมตอบเหมือนกับที่สิงห์ตอบก่อนนะแล้วก็ให้ให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ได้ได้รู้นะครับว่าในแต่ละยุคเนี่ยตอนที่ผักคิดว่าตอนนี้ผักโชคดีจังเลยหรือโชคไม่ดีจังเลยเพราะผักเจอการแข่งขันสูงเจอแรงกดดันต้องประสบความสำเร็จเร็วเนี่ย ตอนสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย แรงกดดันเหล่านี้มันก็อยู่กับผมนะ มันก็มีความเครียดในในส่วนตัวมันเป็นยุคของแต่ละยุคเพียงแต่ว่ายุคที่ผมอยู่มันก็เป็นยุคของ Gen X ซึ่งเป็นยุคที่คนในยุคนั้นเนี่ยมีความอดทนสูง แล้วก็แรงกดดันจากคนรอบข้างที่เป็นโลกโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้กดดันเยอะ แต่ว่าเราก็มีแรงกดดันที่เราก็เจอเพราะว่าพ่อแม่ก็คาดหวังให้เราสำเร็จเวลาเราคุยไปเพื่อนๆก็เปรียบเทียบกันว่าเขาสอบได้อะไรเรียนที่ไหนทำงานอะไรเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแรงกดดันแบบนี้มีนะครับแล้วก็ท้ายสุดเพียงแต่ว่าเราเองทำใจให้สนุกสนานเนาะก็จะบอกกับทุกคนว่าเรายิ้มอย่างมีความสุขเนี่ยแล้วเราก็อยู่กับมัน ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยคนในยุคของผักกับยุคสิงห์เนี่ยบางคนก็ไม่ได้รีบเร่งจะประสบความสำเร็จเร็วเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เรายึดความสำเร็จของเราคืออะไรถ้าเรายึดความสำเร็จเหมือนที่สิงห์บอกว่าเขาไม่ต้องการไปเทียบกับคนอื่นที่เป็นแฟชั่นต้องเป็นวิศวกรแต่เขาหาความสุขตัวเองเพราะว่าสิงห์ก็จะเจอความสุขนั้นความสุขที่ทุกคนบอกว่าความสุขจะต้องประสบความสำเร็จเร็วสิงห์บอกเขาจะไม่ใช่ก็ได้แต่สิ่งที่เขาอาจจะต้องการมีความสุขคือเขาใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความมั่นคงอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นทุกยุคทุกสมัยเนอะอาจจะไม่ใช่เฉพาะยุคผักนะมันเป็นทุกยุคนั่นแหละเพียงแต่ว่ายุคนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ทำใจเข้มแข็งนะครับแล้วก็มันคุยกับคนเยอะๆเราจะได้รู้สึกว่าเราก็เหมือนคนอื่นนะเราไม่ได้เป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่นนะครับแล้วคนอื่นเขาก็ มีความคิดแล้วก็เขาก็เดินไปเส้นทางเดียวกับที่เราเป็นแต่สำหรับผมเนี่ยตอนนี้ถามว่าอยากเป็นอาชีพอะไรเหรอ คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองนะว่าคืออยากจะทำสายบันเทิง เพราะการรู้ตัวเองมันไม่ไม่มันมันไม่ไม่ใช่คนที่ไปคล่ำคลือนะแต่ว่าภาพลักษณ์ของผมมันคนบอกว่า แล้วเขาเขาบอกเราชีพอาจารย์นะบอก อยู่ที่บ้านดุไหม อยู่ที่บ้านเครียดไหมเขาจะถามผมเนี่ยซึ่งผมไม่ใช่มั้งผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสนุกสนานอยากจะร้องรำทำเพลงแบบนี้ก็จะมีข่าวว่าถ้าย้อนกลับอาชีพได้นะอยากเป็นณเดชน์สองอะ
<laughs>
อยากได้ตังค์พัน
อยากเป็นดาราเหรอหนูผักคิดว่า
อยากได้ตังค์พันล้านอยากได้เป็นนักร้องอ่ะเนี่ยอยากดูว่าเวลาเวลาที่นักร้องแบบประเภทแบบขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตเหมือนกับ B บี ที เอส อย่างเงี้ยหรือว่าหรือแบบบรูโนมาตอนนี้ต้อง เอ พี ที ใช่ไหมอยากขึ้นเรื่องคนกรี๊ดมันจะสนุกแค่ไหนนะใช่เราเราเราเห็นแสงไฟเมื่อเวลาเราร้องแล้วคนร้องตามมันมีความสุขนะ เราสร้างความสุขให้คนอื่นแล้วเขามีความสุขกับเรามันน่าจะมีความสุขนะแต่ถามว่าผมภูมิใจกับอาชีพนี้และเป็นอธิการบดีไหมผมภูมิใจมากแล้วถ้าย้อนเวลากลับได้ผมก็ยังเลือกเส้นนี้แหละ
เราคุณสิงห์นะคะถ้าสมมติว่าเราได้ไปเป็นแบบอธิการบดีที่ไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียแบบกดดันแข่งขันคุณสิงห์อยากทำอาชีพอะไรคะหรือว่ายังอยากไปออกอยู่เลย
เหงานะเหงานะ
อืม
น่าจะเหงานะน่าจะเหงานะถ้าคนย้อนกลับไปยุคนั้นน่าจะเหงานะ
มันไม่มีโซเชียลมีเดียใช่ไหมแล้วก็อาจจะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ค่านิยมทางสังคมที่มันควรจะเป็นมากขึ้นครับผม
คิดว่าจะทำอาชีพอะไรคะตอนนั้น
ก็คงนักบริหารธุรกิจหรือนายธนาคารอารมณ์ประมาณนี้ครับ
ผักอยากรู้ว่ามีอาชีพอะไรที่มันไม่มีแล้วไหมคะ
มี
คือเช่นบอกผักหน่อยได้ไหมอะ
คือตอนนี้ถ้าแบบเอาพูดแบบตรงๆนะ คืออาชีพมันคงมีที่ประเทศอื่นบ้างแต่อาชีพที่มีที่ประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าอาชีพคนลากรถเนี่ย คนลากรถประเภทเคยสังเกตไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีรถของคนจีนที่จะมีคนวิ่งลากรถแล้วก็คนไปนั่งเหมือนแท็กซี่อ่ะเหมือนแกร็บอ่ะแต่ว่าใช้แรงคนแล้วก็มีล้อเลื่อนแล้วก็เราก็ลากไป อาชีพนี้ไม่มีแต่ว่าถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีอาชีพนี้อยู่นะครับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ถามคิดคิดแบบเร็วๆเนี่ยอาชีพเผาถ่านมันคงมีแต่เราไม่เห็นการใช้ถ่านที่ถ่านไม้นะเราไม่ก็เห็นอาชีพขายถ่านเราไม่เห็นแต่ว่ามันคงมีแต่อาชีพหนึ่งที่ตอนนี้ในไทยไม่มีแน่ๆคืออาชีพเพชฌฆาตที่ยิงเป้าคน เพราะตอนนี้อาชีพเพชฌฆาตเนี่ยเขาจะใช้ฉีดยาแทน เป็นโจทย์ยากนะหาอาชีพที่หายไปอะนะครับแต่มันมีมันมีอาชีพเหล่านี้อยู่แต่ว่าในเมืองไทยถ้าเอาง่ายๆคนลากรถไม่มีแน่
หนูเคยฟังพอดแคสต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาไปบังเอิญไม่ได้พอดแคสต์เป็น YouTube ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
อืม
เขาไปเจอคนหนึ่งบน รถไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ชวนกันคุย ปรากฏว่าเขาทำอาชีพขนย้ายศพค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงด้วยนะ
อ้าวตอนนี้ก็ปอเต็กตึงไง
แบบขนย้ายศพข้ามประเทศ
อ๋อธุรกิจนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็เข้าขึ้นเครื่องบินก็ได้เนาะ
หนูไม่รู้เลยว่าต้องยังไง
แล้วก็อ่าบางทีก็ก็น่าจะมีน่ามีมีบริการแบบนี้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันมันน้อยมากอาชีพที่เราจะบอกว่ามันหดหายไปจากโลกนะมันจะน้อยมากแต่ว่าเราก็จะจะเห็นว่าอาชีพหลักๆเนี่ยที่อยู่ในสายการเงินคนที่อะไรทำงานเกี่ยวกับเงินมันจะเปลี่ยนรูปแบบว่าจากเงินเป็นแบงก์ก็เป็น digital asset คริปโตมันก็จะเป็นอาชีพนี้นายธนาคารก็เปลี่ยนจากนายธนาคารที่นับแบงก์มาเป็นนายธนาคารที่นับคริปโตจากนัก marketing อย่างสิงห์ก็จะเปลี่ยนจาก old fashion หรือว่า traditional marketing ก็เป็น digital marketing เนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ main หลักๆเนี่ยของสายอาชีพเนี่ยยังมีอยู่อย่างนักนิเทศศาสตร์เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่คนต้องการดูเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนคำจากหนังสือพิมพ์กับภาพยนตร์ทีวีมาเป็นสตรีมมิ่งผมคิดอย่างนั้นนะอืมเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นยุคสมัยที่ที่เรียกว่าท้าทายนะสำหรับผมเนี่ยยังตื่นเต้นอยู่กับยุคนี้นะ
ขอย้อนกลับไปที่แดดบอกว่าแดดชอบเล่นดนตรีได้ไหม
จ้ะ จ้ะ
แดดฟังฟังดนตรีแนวไหนคะ
อ่าฟังดนตรีแนวไหนเหรอแนวป๊อปดีกว่า
วงที่ชอบ
โอ้ยวงที่ชอบก็รู้ว่าแก่สิ
อ้าว
<laughs> วงที่ชอบก็รู้ว่าแก่คือคือถ้าถามว่าวงที่ชอบเนี่ย
นูโว
ถ้าถามว่าวงที่ชอบเนี่ยจะไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษแต่ถามว่านักร้องที่ชอบเนี่ยถ้าถามว่าคนที่ร้องเพลงอะไรแล้วมันฮิตตลอดเวลาเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นคือคุณธงชัย มหินไต กับ Body Slam ซึ่ง Body Slam เนี่ยโดนเครื่องดนตรีน้อยแต่รายละเอียดของเพลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็บอกว่าก็บอกว่าถ้าถามว่าชอบอะไรก็ชอบ Body Slam คุณธงชัย มหินไตประมาณนี้แหละครับ
ค่ะจะบอกว่าคุณสิงห์เป็นนักดนตรีด้วยนะคะ
อ่าเล่นอะไรครับ
ผมเล่นกีตาร์ครับ
ว้าวอืม
แล้วเคยประกวดด้วย
อะไรครับ
ที่มหาโรงเรียนเนี่ย
และร้องได้ไหม
ที่เล่นเพลงของพี่เบิร์ด
อ๋อผม
ร้องได้ไหม
บอกจางๆรักวัน
อ๋อใช่ครับ
ที่คุณสิงห์เป็นนักดนตรีค่ะ
ครับผม
อ๋อเหรอครับเยี่ยมเลย
แต่ว่า แนทเป็นนักร้องหรือนักดนตรีค่ะ
อ่า เด็กๆเนี่ยตอนเรียนมัธยมผมเล่นไมโครโฟน เป็นนักดนตรีไหมอย่างเงี้ยเล่นไมโครโฟน
ก็คือนัก
<laughs> ใช่แต่หลังๆก็จะมาเล่นคีย์บอร์ดเนี่ย ก็มาเล่นคีย์บอร์ด
โอ้โหถ้างั้นมันต้องมีภาพแล้วค่ะ
เล่นกีตาร์ได้บ้างแต่ว่าเล่นคีย์บอร์ดนะวันนั้น
ต้องมีภาพแล้ว
ครับ
โอเคผักอยากถามคุณสิงห์ค่ะว่า คือ ตอนเนี้ยภาพที่ผักเห็นคือตอน daddy ช่วยทำยังไงก็ได้ให้คุณสิงห์ไม่เกรงได้ไหมคะ
เอาล่ะฮะเขาก็ไม่เก่งนะมานั่งใกล้กันมากขึ้นมาโอเคอ่ะมาอ่ะสิงห์มา
สบายสบาย ครับผม
อ่ะตอนนี้ต้องถามก่อนว่าตอนสิงห์เล่นกีตาร์เนี่ย
ครับ
เล่นกีตาร์คลาสสิกได้ไหม
ครับก็แรกเริ่มก็เล่นที่กีตาร์คลาสสิกอะคูสติกก่อนแล้วค่อยมาเป็นกีตาร์กีตาร์ไฟฟ้าครับผม
โอ้ชอบ โอ้ อ๋อเหรอฮะไม่แต่ว่าคลาสสิกนี่คือว่าไม่ได้เล่นโน้ตแบบคอร์ดปกติแต่ว่าเล่นเป็นเป็นแบบเกาแล้วก็เป็นสายโอ้สุดยอด
ครับ ครับไล่โน้ตเล่นโน้ตแล้วก็ไล่คอร์ดแล้วมาเรื่อยๆครับ
ทีมงานน่าจะเตรียมกีตาร์มาให้สิงห์ได้ได้เล่นเพราะว่าเพราะว่าถ้ากีตาร์มาสิงห์เล่นเนี่ยสิงห์จะหายเกร็งทันทีครับใช่ไหมใช่
ผักจะสานฝันให้แดนค่ะ ก่อนที่เราจะลาไป แดนอยากเป็นณเดชน์และแถมแดนอยากเป็นนักร้อง
อืม
เดี๋ยวเราจะมาให้แดนเป็นนักร้องเลยค่ะ
ให้ทำไงฮะ มาสิ
สานฝันให้แดนค่ะ
แล้วทำไงฮะมา
เดี๋ยวพี่อยากลงก่อนเดี๋ยวค่ะ
อ่ะ หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะเธอดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาว และบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัว และเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา พ่อโอเคครับอ่าเรียบร้อย
โอ้โหตาหนุ่ม
ได้ครับได้ได้ครับได้ อาจารย์เลิกงานหรือยังครับ
<laughs>